สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แนน Three Points นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ข่าวลือในแวดวงฟุตบอลให้ทุกท่านฟังกันค่ะ โดยข่าวแรกนะคะ เจสซี่ ลินการ์ดค่ะ หลังจากที่เขานะคะได้โชว์ฟอร์มอันน่าตกตะลึงนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัว ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวก็ได้โพสต์อำลาแล้วนะคะใน Instagram แล้วก็เป็นการขอบคุณทีมเวสต์แฮมด้วยนะคะ เป็นสัญญาณว่าน่าจะกลับไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าค่ะ ส่วนสาเหตุนะคะก็เพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยไม่สนใจที่จะต่อสัญญากับลินการ์ดเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยเรียกค่าตัวสูงถึง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมาเล่นให้กับผีแดงนะคะ ข่าวต่อไปนะคะหลังจากเกม ยูฟ่า Champions League นะคะ ทางเควิน เดอบรอยน์แห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณตาแล้วก็จมูกนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตอาการนะคะใน Instagram ตัวเองว่า สวัสดีครับทุกคนผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ เพื่อรักษาอาการกระดูกบริเวณจมูก แล้วก็รอบดวงตาด้านซ้ายค่ะ ที่เกิดอาการร้าวระหว่างการได้รับบาดเจ็บจากเกมนะคะ ตอนนี้ก็ผมรู้สึกโอเคขึ้นแล้วนะคะเอ่อแล้วก็ยังรู้สึกเศร้าใจแล้วก็ผิดหวังจากผลการแข่งขันนะคะ แต่พวกเราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งแน่นอนค่ะข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวสำหรับแฟนๆปีศาจแดงนะคะเเป็นเรื่องของ documentary ของ Sir Alex Ferguson นะคะ Never Give In ที่ตอนนี้เนี่ยก็ได้ปล่อยออกอากาศให้ดูทางช่องทาง Amazon Prime แล้วนะคะ ซึ่งสารคดีนี้นะคะจะเป็นสารคดีที่เกี่ยวกับท่านเซอร์ที่จะรวม footage ที่ยังไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนนะคะ เป็นเบื้องหลังการทำทีมนะคะ แล้วก็เรื่องราวพิเศษกับเหล่าสตาฟที่เคยร่วมงานกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันรวมถึงเรื่องราวที่เป็นชีวิตส่วนตัวของเขาด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปรับชมนะคะ ได้ที่ Amazon Prime ซึ่งเขาก็จะปล่อยให้เช่าหรือว่าสามารถซื้อเป็นเจ้าของได้ด้วยเช่นกันค่ะ และอีกข่าวหนึ่งนะคะ นักเตะชื่อดังคริสเตียโนโรนัลโดค่ะ ก็ได้แจ้งกับเพื่อนร่วมทีมแล้วว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายออกจากยูเวนตุสนะคะในซัมเมอร์นี้ จึงทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนยูค่ะว่าดีลนี้เนี่ยอาจจะมีการสลับนะคะแลกเปลี่ยนกับทางพอล ป็อกบาค่ะ ซึ่งเอ่ออย่างไรก็ตามนะคะ หากโรนัลโดเนี่ยอยากจะย้ายกลับมาที่พรีเมียร์ลีกเจ้าตัวอาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงด้วยนะคะ แล้วก็ทางแมนยูเนี่ยอยากจะให้ทางยูเว่เนี่ยจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าทางพอล ป็อกบาเนี่ยมีอายุน้อยกว่าโรนัลโดถึง แปด ปีด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่สนใจในตัวโรนัลโดด้วยนะคะ นั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองค่ะ ที่ต้องการดาวยิงคนนี้ไปร่วมทีมเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ติดตามเพจ Three Points ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ